เพื่อแก้ปัญหาของผู้เจริญสติภาวนาที่ยังถูกความคิดอันละเอียดอ่อนในการจำแนกแยกแยะเข้ามาเจือปนอยู่เสมอ หลวงปู่จึงตั้งปริศนาท้าให้ตอบว่า ถามว่ามีไม่มีไม่มีมีนี้คืออะไร มีไม่มีและไม่มีมีนี้ เป็นปริศนาท้าให้ผู้อาลัยในความคิด ได้คิดหาคำตอบ นับเป็นกุศโลบายอันชาญฉลาดของหลวงปู่ ที่ใช้การคิดเพื่อสลายความคิดผ่านปริศนานี้ ที่ล่อให้คิดแล้วพบว่าความคิดไม่ได้นำไปสู่คำตอบ หากแต่ก่อให้เกิดคำถามอันเป็นข้อสงสัยที่ขัดแย้งกันเอง จนไม่สามารถคิดต่อไปได้ ดังที่หลวงปู่ได้ขยายความต่อว่า ทีนี้ติดหมดคิดแก้ไม่ไหว เชิญชี้ให้ชัดทั้งอรรถแปล มีไม่มีไม่มีมีนี้ เป็นกลวิธีที่จะทำให้ผู้คิด รู้ว่ากระบวนการคิดมีข้อจำกัด เพราะทุกๆความคิดล้วนเป็นไปภายในกรอบคิด ที่ตนเองสร้างขึ้นมา เพื่อค้นหาความหมายที่ต้องการรู้ การคิดเป็นเพียงกลไกการทำงานของจิต ที่สร้างกรอบแห่งความหมายขึ้นภายในใจ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือแสวงหาความหมายที่ใจอยากรู้ กรอบคิดที่สร้างขึ้นมานี้ อาจใช้เพื่อกำหนดหมายโลกสังขาร ซึ่งเป็นโลกภายนอก แต่ไม่สามารถใช้กำหนดสภาวะธรรมภายในใจตนเองได้ ทั้งนี้เพราะความหมายที่ได้มาจากกรอบคิดที่สร้างขึ้นมาเองนั้น ไม่ต่างอะไรจากการสร้างบันไดขึ้นไปในห้วงอากาศที่ว่างเปล่า เพื่อกำหนดวัดความสูงและความกว้างของห้วงอากาศ แต่ที่สุดแล้วก็รู้ได้เพียงแค่ว่ามีบันไดกี่ขั้นและสูงเท่าไหร่ ซึ่งนั่นไม่ใช่ความหมายที่แท้จริงของห้วงอากาศ แต่เป็นเพียงความหมายของบันไดที่สร้างขึ้นมาเท่านั้น แต่ไม่ใช่ความสูงความกว้างที่แท้จริงของห้วงอากาศ ความเป็นจริงภายในใจเป็นเรื่องทางจิตวิสัย ซึ่งแตกต่างจากความเป็นจริงของโลกวัตถุ อันเป็นเรื่องทางวัตถุวิสัยที่สามารถชั่งตวงวัดได้ในเชิงปริมาณ เรื่องทางจิตวิสัยเป็นเรื่องที่รู้ได้เฉพาะตน สภาวะธรรมอันปรากฏภายในใจเป็นความจริงที่รู้ได้เฉพาะตน เพราะเป็นจิตวิสัย ความแตกต่างระหว่างความเป็นจริงทางวัตถุวิสัยและจิตวิสัยนี้สามารถเห็นได้ชัดจากตัวอย่างเรื่องความเป็นจริงของเวลา ความเป็นจริงของเวลาทางจิตวิสัย ปรากฏเป็นความรู้สึกว่าเร็ว ช้า ภายในใจของบุคคลแต่ละคนที่แตกต่างกันไป ส่วนความเป็นจริงของเวลาทางวัตถุวิสัยนั้น เป็นความหมายของการคิดกำหนดความเร็ว ช้า ออกมาเป็นหน่วยนับความหมายว่า นาที ชั่วโมง ความเป็นจริงของเวลาทางจิตวิสัย จึงเป็นไปภายในใจของบุคคล ส่วนความเป็นจริงของเวลาทางวัตถุวิสัย เป็นไปในทางโลกวัตถุภายนอก อันว่าด้วยพื้นที่และการเคลื่อนย้ายวัตถุจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่ง อันเป็นกรอบความหมายที่ถูกกำหนดขึ้นด้วยความคิด ความคิดสามารถนำไปสู่การกำหนดรู้โลกสังขารได้ แต่ไม่สามารถจะหยั่งรู้จิตสังขารได้ นี้คือความจริงที่บุคคลผู้เจริญสติภาวนาย่อมทราบดี ความเป็นจริงภายในใจจะต้องใช้สติ คือจิตรู้เท่านั้น จึงจะสามารถประจักษ์แจ้งได้ ปริศนาท้าให้ตอบของหลวงปู่ที่ว่า มีไม่มี ไม่มีมี นี้ เป็นปริศนาธรรม เพื่อนำผู้เจริญสติภาวนา ที่ยังอะไรอยู่ในความคิด ให้หยุดคิด เพื่อจิตรู้จะได้ปรากฏขึ้น เหมือนดังที่ศิษย์ของหลวงปู่ท่านหนึ่ง ได้เคยกล่าวไว้ว่า หยุดคิดแล้วจะรู้ มีไม่มี ไม่มีมี เป็นข้อความย้อนแย้งที่ล่อให้คิด แล้วต้องเผชิญกับกลลวงทางความคิด เหมือนปริศนาธรรมที่ท้าให้คิดถึงประตูที่ไร้ช่อง ประตูที่ไร้ช่องเป็นเช่นไร เพราะคำว่าประตู หมายถึงช่องว่างที่ฝาผนัง หรือรั้วกั้นที่มีช่องว่างให้ผ่านเข้าออกได้ ในโลกของความคิดเกี่ยวกับวัตถุ ประตูคือช่องว่างที่ใช้ผ่านเข้าออก เมื่อไม่มีช่องก็ย่อมไม่มีประตู ความหมายของประตูถูกสร้างขึ้นมาจากกรอบคิดเรื่องช่องว่าง ถ้าเป็นประตูก็ต้องเป็นช่อง ประตูที่ไร้ช่องจึงเป็นไปไม่ได้ แต่เพราะเป็นปริศนาธรรม นัยยะความหมายแห่งปริศนาจึงไม่ได้เป็นเรื่องของโลกวิสัย ที่สามารถเข้าถึงได้ด้วยการคิด หากแต่เป็นเรื่องจิตใจ ปริศนาธรรมอันเป็นเรื่องจิตใจ จึงไม่สามารถเข้าใจได้ด้วยการคิด หากแต่ต้องเข้าถึงโดยจิตรู้ ในวงเล็บสติ ประตูที่ไร้ช่อง คือประตูใจในวงเล็บมโนทวาร ซึ่งอยู่เหนือวิสัยของการคิด ในวงเล็บอจินไตย และประตูใจนี้แหละ คือประตูเข้าสู่ถ้ำแห่งเบญจขันธ์ดังที่กล่าวมาแล้ว ไม่มีใครจะสามารถเข้าสู่ถ้ำแห่งเบญจขันธ์ได้ด้วยวิถีแห่งการคิด แต่ต้องเข้าไปโดยวิถีแห่งสติเท่านั้น ประตูใจหรือมโนทวารนี้นี่แหละ คือประตูที่ไร้ช่อง ปริศนาธรรมที่ว่าด้วยประตูที่ไร้ช่อง และปริศนาธรรมของหลวงปู่ที่ว่า มีไม่มี ไม่มีมี มีนัยยะเดียวกัน คือเป็นปริศนาธรรมเพื่อนำจิตคิดถึงโลกภายนอก กลับมาสู่จิตรู้ในวงเล็บสติ อยู่กับโลกภายใน มีไม่มี ไม่มีมี เป็นเรื่องอจินไตย คือไม่สามารถเข้าถึงความหมายได้โดยการคิด ทั้งนี้เพราะเป็นเรื่องสภาวธรรมภายในใจ ซึ่งอยู่เหนือการคิดคำนึง นี่คือปริศนาธรรมที่แสนล้ำเลิศ ซึ่งหลวงปู่ตั้งขึ้นมาเพื่อนำพาจิตของผู้บำเพ็ญภาวนา ให้กลับมาสู่บ้านเกิดของจิต จิตได้ท่องไปในโลกกว้างข้างนอกเป็นเวลานาน เส้นทางของการท่องโลกกว้าง นับเป็นเส้นทางของการคิดรู้โลก และด้วยเส้นทางของการคิดนี้ ที่โลกภายนอกอันวิจิตรอลังการได้ปรากฏขึ้นภายในใจ จิตได้เพลิดเพลิน ลุ่มหลงไปในโลกอันวิจิตรอลังการ ดุจดังราชรถนั้น จนหลงลืมเส้นทางกลับสู่บ้านเกิด กายคตาสติภาวนา เป็นเส้นทางกลับสู่บ้านเกิด คือธรรมชาติเดิมแท้ของจิต หลวงปู่ผู้เป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ กระทำประดุจดังมารดา ผู้เปี่ยมล้นด้วยเมตตาธรรม และการุญยธรรม กำลังจูงมือลูกน้อยกลับบ้าน บ้านที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ด้วยกลไกของการคิด มีแต่ข้ามให้พ้นการคิดปรุงแต่งหาความหมายเท่านั้น จึงจะสามารถกลับคืนสู่บ้านอันได้แก่ จิตเดิมแท้ที่ปราศจากมลทิน เป็นบ้านที่วิสุทธิสันติ หลวงปู่ได้แสดงทางกลับบ้านต่อศิษย์ผู้กำลังบำเพ็ญจิตภาวนา ด้วยการเฉลยปริศนาธรรมว่า โปรดแก้เถิดว่า เกิดมีต่างๆทั้งเหตุผลแล้วดับ ไม่มีชัดใช่สัตว์คน นี้ข้อต้นมีไม่มีอย่างนี้ตรง เมื่อท่องไปในโลกแห่งความคิด ก็ย่อมมีโลกอันวิจิตรการตาปรากฏขึ้น โลกแห่งความคิดนั้นประกอบด้วยธรรมคู่อยู่เสมอ กล่าวคือ มีคู่กับไม่มี เป็นคู่กับไม่เป็น จริงคู่กับไม่จริง ดีคู่กับชั่ว สุขคู่กับทุกข์ เป็นต้น ธรรมคู่เหล่านี้ปรากฏขึ้นจากการคิดเชิงเหตุผล เพื่อจำแนกแยกแยะคุณลักษณะ และสภาวะต่างๆ โดยข้อกำหนดและข้อนิยาม ที่ว่าด้วยคุณลักษณะและคุณสมบัติที่คิดกำหนดขึ้น เพราะกำหนดคุณลักษณะของประตูว่าต้องมีช่องให้ผ่านเข้าออกได้ เมื่อไร้ช่องจึงไม่มีคุณลักษณะของประตู ดังนั้นประตูที่ไร้ช่องจึงไม่มี เหมือนดังข้อความว่าลูกของหญิงหมัน ย่อมเป็นข้อความเท็จ เพราะผู้หญิงที่มีลูกย่อมไม่ใช่หญิงหมัน และหญิงหมันต้องไม่มีลูก ธรรมคู่ปรากฏขึ้นเพราะการคิดปรุงแต่งความหมาย และคุณลักษณะของสภาวธรรม ขันธ์ห้า อายตนะ12 ธาตุ18 เป็นต้นเหล่านี้ ล้วนถูกกำหนดธรรมลักษณะขึ้น เพื่อหมายรู้ได้โดยการคิด แต่เมื่อใดที่จิตละออกจากการคิด มาสู่การรู้ สภาวะธรรมที่ถูกกำหนดจำแนกแยกแยะให้เป็นนั่นเป็นนี่ มีจำนวนเท่านั้นเท่านี้ ย่อมปาลาสนาการหายไป ผู้เจริญกายคตาสติภาวนา จนเกิดญาณอย่างเห็นปรากฏการณ์ต่างๆ ที่ถูกสร้างขึ้นภายในใจตน ย่อมอย่างรู้ว่า ปรากฏการณ์ต่างๆเหล่านั้น ปรากฏขึ้น ประดุจดังสายรุ้งบนท้องฟ้า เหมือนดังภาพเงาดวงจันทร์ใต้ผิวน้ำยามราตรี ที่ปรากฏให้เห็นว่ามีอยู่ แต่หาได้มีอยู่จริงไม่ นี่คือมีไม่มี ที่หลวงปู่กล่าวไว้เป็นข้อต้น ข้อปลาย ไม่มีมีนี้คือธรรมที่ลึกล้ำ ใครพบจบประสงค์ นั้นแหละองค์ธรรมเอกวิเวกจริง ส่วนข้อปลายที่ว่า ไม่มีมีนั้น หลวงปู่ได้เฉลยว่า คือสภาวะธรรมที่ปลอดพ้นจากการคิดปรุงแต่งให้เป็นธรรมคู่ ธรรมารมณ์ใดๆ ที่จิตได้เสพเสวยผ่านมโนทวาร แล้วยังถูกกำหนดหมายให้พอใจไม่พอใจ ดี ชั่ว บวก ลบ ธรรมารมณ์นั้นยังเป็นธรรมคู่ ยังเป็นไปในวิสัยของการคิด สภาวะธรรมใด ปลอดพ้นจากการคิดปรุงแต่งความหมายให้เป็นบวกหรือลบ เป็นอิทธารมณ์หรือเป็นอนิถารมณ์ ปรากฏอยู่เหนือความเป็นธรรมคู่ สภาวะธรรมนั้นแหละ คือธรรมเอกวิเวกจริง ที่หลวงปู่ได้กล่าวเฉลยไว้ ธรรมเอกนี้เป็นสุญญตาธรรม คือไม่บวกไม่ลบ แต่เป็นศูนย์ ดังธรรมเทศนาของหลวงปู่ที่ถูกจดบันทึกไว้ภายใต้ชื่อมุตโตไทย มีความว่า ความข้อนี้คงเปรียบได้กับการเขียนเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 นั่นเอง 1 ถึง 9 เป็นจำนวนนับได้ อ่านได้ บวกลบคูณหารกันได้ ส่วน 10 ก็คือเลข 1 กับ 0 เราจะเอา 0 ไปบวกลบคูณหารกับเลขจำนวนใดๆ ก็ไม่ทำให้เลขจำนวนนั้นมีค่าสูงขึ้น และศูนย์นี้เมื่ออยู่โดยลำพังก็ไม่มีค่าอะไร แต่จะว่าไม่มีก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นสิ่งปรากฏอยู่ความเปรียบนี้ฉันใด จิตใจก็ฉันนั้น เป็นธรรมชาติ มีลักษณะเหมือนศูนย์ เมื่อนำไปต่อเข้ากับเลขตัวใด ย่อมทำให้เลขตัวนั้น เพิ่มค่าขึ้นอีกมาก เช่น เลข 1 เมื่อเอาศูนย์ต่อเข้าก็กลายเป็น 10 จิตใจนี้ก็เหมือนกัน เมื่อต่อเข้ากับสิ่งทั้งหลาย ก็กลายเป็นสิ่งวิจิตรพิสดารมากมายขึ้นมาทันที แต่เมื่อได้รับการฝึกฝนอบรมจนฉลาด ให้รู้สัพพเยยธรรมแล้ว ย่อมกลับคืนสู่สภาพศูนย์ ในวงเล็บ มุตโตไทยในธรรมรส หน้า 47 ถึง 48